ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยจริงๆผมรู้จักครับใช้คำว่ารู้จักครับรู้จักกับญาติแยกออกจากกันครับผมไม่มีญาติ แบบนี้ผมตระกูลพันเพชรนะครับแล้วก็ คนที่อยากจะเรียกผมนะผมอาเยอะแยะ
แล้วคำว่าหลานอาตายเนี่ย ตรงนี้ฟังแล้วมันลื่นหูไหม
ไม่ลื่น ไม่ลื่นนะแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึง
หลานอาตายทำผิด
พูดแบบนี้ทำไมถึงกระทำผิดแล้วแสดงอะไรออกมาแบบนี้ไม่เข้าใจนะครับผมมีลูกคนเดียว คนคนหนึ่งขาดวุฒิภาวะขาดจิตสำนึก ขาดความเอื้ออาทรกันบนท้องถนน ขาดความรับผิดชอบต่อผู้อื่นแต่พอเกิดเหตุ ไปอ้างไปเรียกนะครับ นั่นคือนิสัยที่พยายามให้ตัวเองเนี่ยโอ้อวดให้พ้นผิด มันผิดครับมันผิดยิ่งโอ้อวดยิ่งโดนผมก็ย้ำไปทางผู้จัดการภาคหนึ่งว่าเรื่องนี้ให้ทำไปแบบตรงไปตรงมาต้องไม่มีการช่วยเด็ดขาด เพื่อให้ผู้กระทำผิดเนี่ย ได้รับบทเรียนและโทษทันส่วนใครจะไปลงเล่นการเมืองอะไรผมไม่รู้เพราะผมไม่ใช่ญาติแต่ใครจะไปลงคะแนนเลือกก็จงมีวิจารณญาณดูเอาเองว่าควรจะเลือกหรือเปล่า